มื้อนี้ขออนุญาตมารีวิวภาพบรรยากาศการแข่งขันกีฬาอีสปอร์ตซินเซมประเทศลาวปี2003ที่หาก็จบลงไปนี้และสสยเกมจะมากันเต็มหรือบเข้ามาเบิ่งกันว่าบรรยากาศจนวนและมันซ้ำไดภายในงานจะหนาตื่นเต้นและตึงซ้าใดข้ามาเบิ่งกันเลย ใน,น, 2, นตอนนี้ห้องกอยูกันทีงาน LNC หรือว่างานลาวเนชัน n a ลแชมเปี้ยนชิพปี2 0 2พที่จัดขึ้นที่ส่วนการค้าเว้งจันเซ็นเตอร์ซั้นหนึ่งนครหลวงเว้งจัน ซึ่งภายในงานก็จะจัดให้มีการแข่งขันยูหลากหลายประเภทเกมเป็นต้นก็คือ A.O.V. และก็ Mobile Legend, Tekken 7, Efootball เป็นต้นแต่มันไม่ค่อยกับยูทีจุดประสงค์ที่มางานนี้มันค่อยมาเซียทีมฮักของตนเองค่อยมาเซียทีมแม,แมแวบุบบอกกับฮู้นะว่าคอยนั้นเป็นสายเกม Mobile Legend และคอยก็จะเสียรทีมใหญไปบ่ได้เนาะนอกจากทีมนายแม่เนาะสักคนและต่อจากนี้เขาก็จะไปพบกับนุ่มรอสาวงามชาวคอร์ดเพลกันเลยสบายดีจ้องสบายดีซื้ออย่างจ้องเหมือสินมือนสินเดี๋ย้สินคอรเพลอย่างสินคอรดเพลงติดตัวสับตะลุยสักตะลุยได้ใครเซียร์เราซึ่งงานนี้เขาจ้าจัดขึ้นอยู่สองมือเด้อก็คือวันที่สิบหกสิบเจ็ดธันวาปีสองพันสิบี่เองเด้น เอ็มมันมีผคุโสกุีของพวกเขาเนาะในงานของพวกเขาเนาะก็อาสาสมัครกันได้เดือนครัมาปีนี้เป็นปีที่สี่กันแล้วเนาะ สบายดียดน้องซื้ออย่างจองมาซื้ตาเนาะวันนี้แต่งตัวเป็นอย่างจอ,องเดีย๋ยวเป็นนะอันนี้นะอ๋อโดยขอบใจเด้อสบายดีจอน้องซื้อ,อย่างจองซื้อเจนเนาะ มัอนี้แต่งตัวเป็นอย่างเจ้าเป็นในมานเซ็้อ๋อบแจเเ้ยสบายดีซื้ออย่างเจ้าทิงเนาะม้อนี้แต่งตัวเป็นอย่างจ้าม้นนี้แต่งตัวเป็นดิจิตอลกิมพนดาจากเกออะไรจะมีดอบใจหลายเลยซื้ออย่างเจ้าอาขอบค วันมือน,น,อ <S <S น,นี้แต่งตัวเป็นอย่างจองเป็นเมดสบายดีสบายดีน้องซื่ออลิสาเด้ออายุ78ปดปีวันนี้น้องคอสเป็นชุดเมดพอใจเจ้าสบายดีชื่ออย่างจ้อชื่อปอยปอยพลอยวันนี้คอสเทเป็นอย่างปอย มีจากเกม g e n s h i n Impact อ่อเบรย์ขอบใจเด้อเับไปดิชื่ออย่างเจาะซื้อเหล็กเหลกอเล็กไมื่นี้แต่งตัวเป็นอย่างเจาแต่งตัวเป็นจอ uh, ห์นสมิธเดอร์ซิกทากิโนะอ๋อขอบใจละลายด้วยเบย ซื่ออย่างจ่อชื่อว่าเพชรคุง้งเลยมันนี่คอสเพทเป็นตัวอย่างจ่อคอสเทม,มาจากเกมทีตึกทีตัวเอกมาโอ้โหขอบใจเด้อสวยสบายดีซื้ออย่างจ่อซื้ออเล็กซ์อเล็กซ์เลยมันนี่อเล็กซ์คอสเพทเป็นตัวอย่างจ่อเป็นนักกระสไนปเปอร์จากเรื่องนันกการเดนนล็อกหรือไฮไลท์อินเวชั่นอ๋อโอเคขอบใจเด้อดสวย ิงนี้ต้องเป็นดาวดาวแน่นอนแล้วก็จบต่อเดือนแลยบรรยากาศภายในงานก็จะประมาณนี้เลยเนาะจะคึกคักเป็นพิเศษแล้วก็รู้สึกว่าวัยหนุ่มจะให้ความสนใจพอสมควรอด<ะ>ีตก็ เ <occurs> ชื <S 2> <S 2> <S 2> ่อแน่นุฒรพรบอกวันพี่้ดาดลันนี้เิตองมืตันมาในเกเงินสดน้องซื้อตินาเด้อวันี้น้องเขาเป็นพระเภทจากไฟนแอดเฟสดี ฟิลิสติงโตไม่อย่างนี้ฟิลิสติงโตเป็นเด็จากมังเก่สตาลิโอขอบใจเด้อเรื่องสำหรับงานนี้เนาะเขาเจ้าจะบจัดการแข่งขันกีฬาอีสปอร์ตเพียงอย่างเดียวเนาะคนจะมีการจัดการการแข่งขันแต่งกายครอสเพย์อีกน้ำเด้อรวมมูลค่ารางวัลทั้งหมดก็จะประมาณ50ล้านกีบกันเลย พร้อมเดียวกันนั้นเพื่อนก็จะมีการแจกของขวัญลายอย่างให้แก่่านผู้สมที่เข้ามาเซียและมาให้กําลังใจนักกีฬาอีสปอร์ตเนาะบอกได้เลยว่างานนี้มีแต่แจกกับแจกกันไปนเลย และแล้วส่วงเวลาที่คอยรอคอยก็ได้มาฮอนมาถึงพราะนี่มันซึกกันแข่งขันฮอบสิงชนาเลิศของ m o i l บ l e g e เ d s โดยเจอกันระหว่างทีมานแมอิสปอร์ตเจอกับทีมานอิสปอร์ตเข้ามาดอกกันว่าทีมไดนจะเป็นไฟชนะและคว้ารางวัลน,นี้ไปคอง และทีมที่ควา้าแชมป์ไปในคัมคืนนี้ก็จะเป็นทีมนแมร์นะทุกคนซึ่งทีมไนแมร์มันชนะไปด้วยสกอร์สต่อศูนย์เสร็จเลยเนาะเป็นทีมเ้มเก่าที่ว่าโหดและก็รโหดอย่างต่อเน,นื่องกันไปเลยและก็น่าเสียดายเนาะที่ค่อยบ่าสามารถเบิ่งตตอเจนเกมจบได้เพราะว่าคอยเองนั้นได้มีเรียกดวนเข้ามาเนาะเพราะฉะนั้นคอยจึงเบิ่งผ่านโทรศัพท์ผ่านไลฟ์สดของรายการนี้ไปเนาะ แต่ยังไงก็ตามค่อยก็รู้ซึกว่าดีใจที่ชิมที่ตัวเองเสียได้แซมไปเนาะทุกคนเพราะว่าค่อยนั้นมางานนี้ตั้งแต่11โมงเช้าเนาะจนฮอด8โมงแรงเนาะกว่าจะเด็กกลับก็ถือว่าค่อนข้างยูดดื่มเติมเนาะทุกคน แต่ก่อนจะจบคลิปนี้ไปก็อยากจะขอขอบใจเราน้องๆชาวฮอลเพย์เนาะที่ให้การสนับสนุนและมีส่วนในการสร้างคลิปนี้ให้สมบูรณ์เนาะขอขอบใจเด้อแล้วก็ขอขอบใจท่านผู้ชมที่ชมคลิปนี้จนจบเนาะขอขอบใจหลายๆเด้อ